สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำปาท่องโก๋แบบกลมๆนะคะ หรือว่าซาลาเปาทอดแบบนี้ค่ะ วันนี้จะเป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ ใช้เวลาทำไม่นานค่ะ แต่อร่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หน้าตาของส่วนผสมทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งสาลีสำหรับทำปาท่องโก๋นะคะ น้ำอุ่นค่ะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช อันนี้จะเป็นผงยีสต์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปรวมกันเลยนะคะ เทแป้งลงไปก่อนเลยค่ะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทราย ผงยีสต์นะคะ เกลือกับผงยีสต์เราจะใส่คนละฝั่งนะคะ นี่ค่ะ คนพอเข้ากันแบบนี้นะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเทน้ำอุ่นใส่นะคะ นวดค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ ใครจะใช้ไม้พายคนก็ได้ค่ะ ถ้านวดก็จะติดมือนิดนึงนะคะ พอใส่น้ำไปคนเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดแรปค่ะ ก่อนที่จะปิดแรปเอาน้ำมันพืชทานิดหน่อยนะคะ ทาตรงผิวค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ ปิดไว้ค่ะ ของพี่จะเก็บไว้ในกล่องโฟมอีกทีนึงนะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะขึ้นฟูแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าจะให้นุ่มๆฟูๆจริงๆก็ ทำสูตรเดิมนะคะ ที่พี่เคยทำไว้ค่ะ อันนั้นรับรองค่ะ ฟูมากเลยนะคะ สูตรนี้ก็ฟูอร่อยนะคะ นี่ค่ะ พี่ก็จะทำเป็นก้อนง่ายๆแบบนี้นะคะ จะไม่เอารูปทรงอะไรค่ะ แค่ตัดออกมานะคะ แล้วก็บีบให้แบนๆนิดนึงค่ะ ทอดได้เลยนะคะ น้ำมันที่ใช้ก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนิดๆค่ะ ไม่ต้องอ่อนมากนะคะ มันกลับด้านเอาค่ะ สังเกตดูสีนะคะ ถ้าใครชอบกรอบมากนะคะ ก่อนเอาขึ้นก็เร่งไฟแรงนิดนึงค่ะ ถ้าใครตื่นเช้ามานึกอยากกินปาท่องโก๋ซาลาเปาแบบนี้นะคะ จัดเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ชั่วโมงเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ปาท่องโก๋ซาลาเปาทำกันแบบง่ายๆค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ทานกับอะไรก็อร่อยค่ะ วันนี้จะทานกับนมข้นนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ